อย่าต้านสู่ผู้ฟัง ยกฟ้ามอบหน้าที่ให้พระเอกแพทย์พีรภัทร
ครับมื้อนี้เราอยู่กับพระเอกแพท พีรภัทรนะครับ เข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าใดมาครับ
เข้าวงการหมอลำเนาะครับเนาะเข้าวงการหมอลำนี่
ครับ
ก้าวเข้ามาสู่วงการหมอลำ ได้4ปีแล้วครับปีนี้ปีที่4ครับ
ครับ
ครับ
โดยการชักชวนของบุคลากรคนใดครับ หรือ
มาเองเลยครับ
มาเองไหมครับ
ก็คือเรามักตั้งแต่น้อยอยู่แล้วครับเรามักหมอลำตั้งแต่น้อยอยู่แล้วแต่ว่าเราก็บ่ค่อยบ่มีโอกาสได้มาสัมผัสจั่งซี้
ครับ
บ่มีโอกาสได้สิมาอยู่วงหมอลำจั่งซี้เลยนะครับ
ครับ
ก็มื้อหนึ่งเรียนจบ ก็ทำงานไป ทำงานไปได้สักพัก ก็รู้สึกว่ามันบ่แม่นแล้ว
ครับ
บ่แม่นชีวิตของเราที่เราต้องการเราก็เลยลาออกจากงานแล้วก็เข้ามาเป็นหมอลำนี่แหละครับ
ครับ แล้ววงแรกที่สังกัดเลยเข้าวงการหมอลำนี่คือวงใดครับ
วงแรกที่สังกัดเนาะครับคือวงเอมอภัสรานะครับอยู่กับหัวหน้าเอมอภัสราเพิ่นเต้ยโลกแตกครับผม
แต่
อยู่หนึ่งฤดูกาล
ครับ
ครับ
แล้วก็ บทบาทที่อยู่วงของเอม อภัสรานี่เป็นบทบาทอันใดครับ
เป็นน้องพระเอกครับก็คล้ายๆกับว่าเราไปประกอบเพิ่นก่อนเรามาปีแรกเนาะเราก็รำทันได้เป็นทันได้แต่งตัวแต่งหน้าอิหยังเป็นเราก็ไปซำแซมเพิ่น
ของพระเอก ครับ ครับ
ประมาณนั้น
ครูสอนร้องสอนรำคนแรกครับ
ครูสอนร้องสอนรำเลยตอนอยู่เอมยังทันได้มีครับ ก็ยังคล้ายๆกับว่า ครูพักลักจำแหน่แล้วก็เบิ่งใน YouTube แหน่
ครับ
เบิ่งคนที่เรามักใน YouTube แล้วก็ทางหัวหน้าเอมเพิ่น ก็สอนได้แหน่แต่ก็บ่ได้เต็มที่ปานใดเนาะครับถือว่าครูคนแรกก็คืออยู่รัตนศิลป์นี่แหละครับก็คือคุณหนึ่งสุรชาตินะครับ
ปีนี้บทบาทการแสดงประมาณใดครับ ได้
ปีนี้รับบทเป็น ยกฟ้านะครับในเรื่องยกล้อมเพชรนะครับรัตนศิลป์นิตาเทราช
ครับ
ก็ถือว่า เป็นกุมารน้อยเป็นลูกของพระเอกครับผม
ครับ แล้ว การซ้อมรำของฤดูกาลนี้มีความยากง่ายขนาดใดครับ
ปีนี้ซ้อมรำบ่ยากเลยครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเคยเล่นเคยแสดงมาแล้วนะครับก็ทบทวนนิดหน่อยแล้วก็ทำการบ้าน ซ้อมให้เข้ากันซื่อๆแต่ว่าการท่องกลอนการอิหยังจั่งซี้มันก็บ่ได้ยากคือจั่งเราซ้อมเรื่องใหม่ครับ
ครับ
แม่นประมาณนี้
แล้วก็เป็นกลอนรำที่รำในเรื่อง
ให้รำแม่นบ่ครับ
ครับ
ได้ครับผม ข้าขอก้มกราบน้อม ทูลแทบไว้เหนือเศียรขอกราบเรียนสวัสดีก่อนสิพาที่ตา สุขสำราญเสมอหน้าทั้งคุณยายและคุณตาทั้งคุณน้าและคุณแม่ ขออภัยไว้บ้างแน่บางเทื่อผิดพลาดพลั้งลูกยังน้อยว่าอ่อนเยาว์ ว่าถ้าสิ้นวาดเว้า ลำบ่ม่วนบ่นวลหูอดสาฟังอดสาดูซอยเชียร์ให้ผมรู้ ขอสนับสนุนขึ้น ให้ลูกมีจุดยืนพอได้เป็นหมอลำใหญ่ ขอฝากนำพ่อแม่ไว้ ในใจท่าน จงอย่าลืม เด้อแม่เอ๋ย มันก็สิเขินๆจักหน่อย <laughs> ซึ่งบ่ได้ยินเสียงปานใดครับ
ครับ
บ่ได้ยินเสียงเจ้าของก็ประมาณนี้
ฝากผลงานของปีนี้ครับ
ฝากนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำแฟนของรัตนศิลป์แฟนคลับของแพท พีรภัทรเองนะครับผมขอให้เชียร์ขอให้ติดตามขอให้สนับสนุนลูกคนนี้นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกะอยากให้ติดตามผลงานในฤดูกาล63-64 นี้และก็ฤดูกาลต่อๆไปนะครับอย่าลืมนะครับหยกล้อมเพชรรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย สี่ห้องดวงใจ มีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นที่พี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจังกลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีแฟนหากว่าแม้นจะไม่เชื่อพี่ ก็ผ่าใจพี่ดูสิพี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยร้ารานคิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย สวัสดีครับแพท พีรภัทรครับ พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไรคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโกเหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปลนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอามให้ชมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไรคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโกเหนือใคร เมื่อยามร้อนยามหนาวหรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาทรร้อนใจเพราะเธอเฝ้าปลนเปลือปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมียไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้โฉมงามน้องเจ้าตรมใจตายโปรดเมตตาสงสารให้ทานรักพี่เถิดชื่นใจ จะได้บุญมากมายเพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย ขอบคุณครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ขอบคุณ